สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
คุยกันเพลินๆ คุยกันจันทร์พุธศุกร์
สวัสดียามเช้าค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยกันวันพุธ กับวีนัส อัศวภูมิสาวอุบล ทางสถานีวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน ออกอากาศทางคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ รายการคุยกันจะได้นำความรู้มาฝากท่านผู้ฟัง ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาเด้อค่ะ ก็มาเริ่มต้นกันด้วยผญาสอนคติกันก่อน เงินคำแก้วหายากนานพบ ลางเทื่อมีในมือก็ปานก็เล่าแปนปานล้าง เงินคำนี้มีหลายแต่ผู้มั่น ผู้ขี้คร้านหาได้ก็บ่หมาน ก็แปลว่าเงินทองทรัพย์สมบัตินี่นั่งอยู่ซื่อๆ มันก็บ่มาก็บ่เกิดค่ะ คันขี้คร้านนี่ถึงสิมีก็มีน้อย ต้องคนขยันเท่านั้นค่ะถึงสิมีเงินทองทรัพย์สมบัติ อันนี้ก็ขอต่อเองอีกจักหน่อยเด้อค่ะว่า ขยันส่ำใดนี่คันใช้มือเติบสุรุ่ยสุร่ายก็บ่มีเก็บบ่มีใช้ดอกค่ะ แต่ว่าที่น่าห่วงที่สุดก็คือผู้ที่บ่มีแต่ว่าอยากมีคือเขานี่ไปหยิบยืมเดือนชนเดือน นี่ก็ขี้ร้ายกว่าผู้ที่ขี้คร้านซื่อๆเด้อค่ะ ข่าวแรกที่สินำมาฝากมื้อนี้ก็เป็นข่าวของผู้ใช้น้ำมันที่กรุงเทพ ก็ตั้งแต่มื้ออื่นมื้อวันที่สิบห้านี่ค่ะ ผู้ที่ใช้น้ำมันในกรุงเทพนี่ก็ต้องจ่ายภาษีท้องถิ่นในส่วนของน้ำมันแล้วก็ก๊าซนำค่ะ เพิ่มขึ้นห้าสตางค์ต่อลิตร ก็เป็นไปตามกฎหมายที่ว่าผู้ใดนี่ก่อมลพิษก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นภาษีบำรุงท้องถิ่นก็สิเก็บจากผู้ใช้น้ำมัน อ่า แต่ว่าตามพรบถึง ถึงว่าสิเน้นให้ผู้ที่ใช้น้ำมันนี่เสีย แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็ กอทอมอก็ได้เชิญผู้ประกอบการมาหารือ แล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการนี่รับภาระแทนประชาชน ซึ่งอันที่จริงก็บ่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายเท่าใด เพราะว่ากฎหมายนี่ก็คันเพิ่มราคาก็สิ ใช้เพื่อบ่ให้คนนี่อยากสิใช้รถใช้ถนน อ่า ดู๋หลายก็สิช่วยลดมลพิษ คันผู้ประกอบการนี่เป็นผู้ออกให้แทนค่าน้ำมันก็เท่าเดิม แล้วก็บ่เกิดผลดีต่อสภาพแวดล้อมเท่าใดค่ะ อันที่จริงก็ค่า ค่าภาษีนี่ก็มีการจัดเก็บกันหลายหม้องอยู่แล้ว โดยเฉพาะต่างจังหวัด ยกเว้นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ผู้ใช้พลังงานนี่ก็สิต้องรับผิดชอบภาษีส่วนนี้ ก็อย่างที่ว่าว่าวัตถุประสงค์ของกฎหมายก็คือว่าผู้ใดก่อมลพิษก็ต้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่มค่ะ ผู้ประกอบธุรกิจน้ำมันส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่าภาษีที่เรียกเก็บนี่ก็สิมีผลให้ราคาหน้าปั๊มนี่เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็อาจสิมีผลต่อยอดขาย แต่จั่งใดก็ตามนี่ผู้ใช้น้ำมันส่วนใหญ่ก็ ก็มันก็บ่หลายเท่าใดล่ะค่ะ ห้าสตางค์ ก็ยินดีให้ความร่วมมือในการเสียภาษี แต่ว่าก็อยากเห็นแผนการพัฒนากรุงเทพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น อ่า อย่างเรื่องที่ประสบปัญหากันอยู่ก็เรื่องน้ำขังรอระบาย หรือว่าปัญหารถติด แล้วก็บ่อยากให้เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าภาษีนี่ถึงเรานี่สิจ่ายเห็นว่าน้อยเด้อค่ะ ห้าสตางค์ต่อลิตร แต่ว่าคันคำนวณจากทุกคนแล้วก็สิเฮ็ดให้กอทอมอนี่มีรายได้เพิ่ม ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ซึ่งก็หลายพอสมควรค่ะ ก็ขยับมาทางภาคใต้กันสักหน่อยหนึ่ง มื้อ มื้ออื่นนี่ก็บ่ได้เว้าถึงสถานการณ์หมอกควันในภาคใต้ ก็มีสถานการณ์นี่ก็แย่ แย่ขึ้นช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็มีผลกระทบต่อทัศนวิสัยการมองเห็นเส้นทาง เพราะว่าค่าฝุ่นละอองในอากาศนี่เพิ่มสูงขึ้น ก็ที่ตรวจพบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่มีเจ็ดจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ก็มีสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ ซึ่งอย่างภูเก็ตนี่ก็มีสายการบินที่ต้องบินกลับ เพราะว่า เอ่อ ลง ลงจอดบ่ได้ มองวิสัยทัศน์บ่ดีนะ มองบ่เห็นที่สิจอด แล้วก็มลพิษสูงก็ต้องใส่ ใส่หน้ากากกันมลพิษ ก็อย่างที่เคยเว้าให้ฟังตอน ตอนที่มีการระบาดของโรคอีโบลา โรคไข้หวัดใหญ่นี่ล่ะค่ะ หน้ากากผ้า หน้ากากที่พยาบาลที่หมอนิยมใส่กันบางๆนี่ค่ะ ก็บ่สามารถที่สิกรองมลภาวะทางอากาศได้เด้อค่ะ ก็สิต้อง อ่า หาประเภทที่เอิ้นว่า เอ็น เก้าสิบห้า ถึงสิช่วยได้ค่ะ ส่วนมาตรการแก้ไขและก็รับมือปัญหาหมอกควันไฟป่านี่ก็สิใช้วิธีพ่นน้ำเติมความชื้นเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงผลกระทบ ขอความร่วมมืองดเผาภายในประเทศเองเพื่อลดความรุนแรงค่ะ ก็อย่าง อย่างที่บอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในเจ็ดจังหวัดนี้ค่ะที่มีฝุ่นควันก็ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็ให้ใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ออกจากบ้านแล้วก็ระมัดระวังการสัญจรนิดนึงเพราะว่าก็อาจสิวิสัยทัศน์เนาะก็สิมองเห็นบ่ชัดค่ะ ปัญหานี้นี่เกิดในบ้านเขาเนาะเกิดในอินโดนีเซียแต่ว่าส่งผลกระทบประเทศอื่นๆก็กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศได้ค่ะ ก็มีการคาดการณ์ว่าปัญหานี้ก็อาจสิโดนจนถึงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายน ปัญหาหมอกควันปีนี้นี่ไทยก็โดนทั้งภาคเหนือภาคใต้ผู้ที่อยู่อาศัยก็ระมัดระวังกันอ่าจักหน่อยเด้อค่ะสุขภาพเนาะปอดเฮานี่คันเสียแล้วก็อ่ารักษาลำบากค่ะ แต่ว่าก็มีข่าวดีที่ประเทศอื่นๆก็มาช่วยอินโดนีเซียในการรับมือปัญหาหมอกควันก็มีออสเตรเลียมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ที่ส่งอ่า เฮลิคอปเตอร์ส่ง เครื่องบินแล้วก็ส่งอ่าผู้เชี่ยวชาญเอ่อพนักผู้ที่เชี่ยวชาญด้านดับเพลิงนี่ไปช่วยอินโดนีเซียแต่ว่าก็ล่าช้ามาจนถึงสัปดาห์นี้ล่ะค่ะเพราะว่า ก็มีหมอกควันหลายอยู่วิสัยทัศน์บ่ดีก็ลงจอดยากค่ะ อันนี้ก็ เอ่อมาเล่าให้ฟังกันเรื่องว่ามันมีปัญหาต่างประเทศก็สามารถกระทบถึงบ้านเราได้ เอ่อเรื่องท่องเที่ยวนี่ก็ เป็นปากเป็นท้องเป็นรายได้สำคัญของประเทศไทย เว้าถึงเรื่องท่องเที่ยวนี่ภาคใต้ของเรานี่ก็เป็นที่มักของชาวต่างชาติหลายค่ะโดยโดยเฉพาะ ทางที่มีหาดงามๆแล้วมันก็มีอาหารแซ่บๆเนาะ น้ำทะน้ำทะเลเรานี่ก็ดีหลายค่ะคืออุ่นไปประเทศอื่นนี่คันหน้าหนาวนี่น้ำทะเลเย็นปานน้ำในตู้เย็น แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็มีเรื่องที่ต้องระวังจักหน่อยก็คือเรื่องแมงกะพรุน ผู้ใดนี่ที่เคยว่ายน้ำโดนแมงกะพรุนสมัยก่อนนี่ก็สิมีแมงกะพรุนไฟก็ปวดแสบปวดร้อนแต่เดี๋ยวนี้นี่มีอีกพันธุ์ค่ะที่ขยายโตแล้วก็ลามมาจนถึงประเทศไทยแต่ก่อนนี่ก็มีแต่ว่าบ่ค่อยมีหลายตอนนี้แมงกะพรุนที่ว่าชื่อก็เอิ้นว่าแมงกะพรุนกล่องค่ะโดนแล้วก็ถึงตายได้ค่ะปีนี้ก็มีคนไทยและก็ต่างชาตินี่เสียชีวิตแล้วสามหรือสี่คนนี่ล่ะค่ะ ช่วงหน้าฝนตกนี่ก็สิมาหลายอยู่ค่ะ ก็คือปัญหาก็คือว่าคันฝนตกแล้วไปเล่นน้ำนี่ นอกจากมันสิชอบมากับฝนตกแล้วก็น้ำมันสิขุ่นเนาะ มองบ่เห็น โตแมงกะพรุนกล่องนี่ก็เป็นสีใสๆเห็นยากค่ะ ทรงก็คล้ายกล่อง ผู้ที่โดนแขนขานี่ก็สิเห็นเป็นเส้นหนวด สีแดงเข้มคือจั่งโดนลงแส้ลงหวาย เป็นตาย้านค่ะ พิษร้ายแรงขนาดที่ว่าสามารถเฮ็ดให้หมดสติ ถึงบ่ตายด้วยพิษนี่ก็สิหมดสติแล้วก็จมน้ำได้ค่ะ ถ้าหากโดนแมงกะพรุน อ่า บ่แมงกะพรุนไฟแมงกะพรุนกล่องทั้งหลายนี่ก็อย่างแรกก็คือให้ใช้น้ำส้มสายชูราดโลดค่ะ ก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น คันโดนแมงกะพรุนกล่องนี่สิต้องส่งโรงพยาบาลทันทีเด้อค่ะ ก็มีข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนี่เว้าว่าผู้ใดที่ได้รับพิษของแมงกะพรุนกล่องนี่ก็สิส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้อหน้าท้องหลังเกร็ง เวียนหัวคลื่นไส้ปวดหัว กระสับกระส่ายแน่นหน้าอกค่ะ แล้วก็มีพิษต่อหลายระบบในร่างกาย ทั้งระบบเลือด เนื้อหนัง หัวใจ แล้วก็ประสาท ผู้ที่ได้รับพิษนี่ อ่า บ่แม่นว่าปวดแสบปวดร้อนซื่อๆ แต่ว่าปวดมากค่ะ แล้วก็ปวดไปทั่วโต แล้วก็บางรายก็อาจสิถึงตายหรืออย่างที่ว่าก็คือจม จมน้ำก่อนที่ไผสิช่วยทัน ก็มีคุณธัญพร อจลวิชกุลค่ะ เป็นนักวิชาการประมงชำนาญการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลาง เพิ่นก็ให้ข้อมูลว่าแมงกะพรุนกล่องนี่ถือว่าเป็นสัตว์มีพิษ แมงกะพรุนที่มีพิษอันตรายหนึ่งในสัตว์ที่มีอันตรายที่สุดในโลก เพราะว่าพิษเข้าสู่ร่างกายนี่สิไปโจมตีหัวใจ ระบบประสาท เซลล์ผิวหนัง เจ็บปวดมากค่ะ แล้วก็อาจสิเสียชีวิตได้จากภาวะหัวใจล้มเหลวหรือว่าช็อกจมน้ำ ก็มีพบหลายหม้องในไทยค่ะ เดี๋ยวนี้ตามแนวชายฝั่ง ปกตินี่ก็สิมีอยู่ที่ออสเตรเลียตอนเหนือ แล้วก็ อ่า ทั่วไปตามอินโดแปซิฟิก แต่ว่าปัจจุบันก็อย่างที่ว่าแพร่กระจายมาทางฝั่งเอเชียจนถึงไทย ที่ไทยนี่ก็พบได้ที่เกาะลันตา อ่าวโละสมะ อ่าวพีพี อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะพีพีกระบี่ ภูเก็ต จนถึงว่าชะอำก็มีค่ะ เกาะเต่า เกาะสมุย เกาะพะงันนี่ แต่ละหม้องนี่ก็เป็นที่มักของนักท่องเที่ยวเนาะ ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติ ก็สิเข้าสู่พื้นที่ชายฝั่งด้วยกระแสน้ำพัดมานี่แหละค่ะ แล้วก็แพทย์ประจำโรงพยาบาลเกาะพะงันนี่ก็กล่าวได้เว้าเตือนว่าให้หลีกเลี่ยงว่าอย่าสิไปเล่นน้ำกลางคืน แล้วก็หลีกเลี่ยงเล่นน้ำตอนที่ฝนตก เพราะว่าอย่างที่ว่าแมงกะพรุนชนิดนี้นี่มักมาพร้อมกับสายฝน แล้วก็ คันถูกพิษราดน้ำส้มสายชูแล้วก็อย่าสิไปเกา เพราะว่าการเกาหรือการขูดนี่ยิ่งสิช่วยให้พิษนี่เข้าสู่ระบบเลือดได้ไวขึ้นค่ะ ปัจจุบันนี่ก็แมงกะพรุนกองนี่มีมากขึ้น แล้วก็ตามภาคตะวันออก ภาคใต้ ตามหาดต่างๆ แล้วก็แมงกะพรุนกลุ่มนี้นี่มีขนาดเล็กค่ะ แต่ว่าพิษร้ายหลายค่ะ ตัวใหญ่นี่ก็เท่ากำปั้นนี่แหละค่ะ แต่ว่าสาย สายหนวดของแมงกะพรุนนี่ค่ะก็ยาว ยืดได้ประมาณสามเมตร แล้วก็ แต่ละ แต่ละ แต่ว่าแมงกะพรุนกองนี่ก็มีหลายสายค่ะ แต่ว่า อ่า เป็นกลุ่มๆเนาะ อ่า มีแบบสายเดี่ยว สายกลุ่ม แล้วก็ขึ้น แต่ว่าพิษนี่ก็ต่างกันไปว่าสิ สิถึงขั้นเสียชีวิตบ่นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าโดนคักบ่ แล้วก็ผู้ที่แพ้นี่แพ้ขนาดใด ขึ้นกับความแข็งแรงของร่างกายนำค่ะ สาเหตุที่ว่ามีเพิ่มขึ้นจากอดีตนี่ก็เกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป แล้วก็จากระบบนิเวศที่ได้รับผลกระทบก็จากมนุษย์เรานี่แหละค่ะที่เฮ็ด แต่ว่าแก้ที่ต้นเหตุบ่ได้ก็ต้องหาทางเลี่ยงกันเอาเด้อค่ะ แมงกะพรุนกองนี่ก็อันที่จริงก็มีทั้ง เอ่อ ยามกลางวันแล้วก็ยามกลางเว็น น้ำตื้นก็มีค่ะ อ่า ก็อย่างที่ว่าพบตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่ก็มี แล้วก็มีขนาดเล็กเคลื่อนที่เร็วตัวใส มักสิพบในน้ำขุ่น โอกาสที่ผู้ที่เล่นน้ำนี่สิเห็นก่อนนี่ก็เป็นเรื่องยากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนักดำน้ำนี่ก็อาจสิมองเห็นได้ นักดำน้ำนี่ก็มีดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่ดำน้ำนี่สิสวมเวทสูทก็คือชุดสีปกติก็สีดำๆลื่นๆที่ว่าคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าเนาะ ก็เป็นเขาเรียกว่าชุดเวทสูทค่ะ ก็เป็นมีโอกาสเป็นอันตรายน้อย เพราะว่าผู้ ผู้ที่เสียชีวิตในไทยนี่ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งมาสิบกว่ารายนี่ก็บ่มีนักดำน้ำเสียชีวิตค่ะ ทั้งหมดนี่ก็เป็นผู้ที่ไปเล่นน้ำซื่อๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ล่าสุดผู้ที่โดนแมงกะพรุนนี่ก็เป็นคนเยอรมันนี่ก็ไปเล่นน้ำยามกลางเว็น เอ่อ ก็บาด บาดเจ็บสาหัสค่ะ คันโดนเฉียดๆนี่ก็อาจสิเจ็บนำเฉยๆค่ะ แต่ว่าก็คันโดน เอ่อ ตามตัวใส่บิกินี่เล่นน้ำนี่โดนกลางลำตัวนี่ก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะ ทางป้องกันก็คือว่าคันสามารถใส่ชุดมิดชิดเล่นน้ำได้ก็สิช่วยได้หลายอยู่ค่ะ เมื่อวันที่สี่ตุลาที่ผ่านมาก็ที่มี Facebook Fanpage นะ Thai Film Archive หรือว่าหอภาพยนตร์นี่ก็มีการประกาศรายชื่อภาพยนตร์ ยี่สิบห้า เรื่องค่ะ ที่ได้รับการจดทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติครั้งที่ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จัดขึ้นทุกปีค่ะในวันอนุรักษ์ภาพยนตร์ไทย โดยหอภาพยนตร์กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนี่ก็มีการประกาศให้วันที่สี่ของทุกปีนี่เป็นวันอนุรักษ์ภาพยนตร์ไทย ซึ่งเมื่อวันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยแปดก็ที่สถานีไทยโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมก็มีการประชุมของคณะอนุกรรมการสื่อสารมวลชน และในคณะกรรมการชาติว่าด้วยองค์การยูเนสโกของไทย ซึ่งมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรนี่เป็นทรงเป็นประธานหัวข้อสำคัญ ในการประชุมก็คือว่ามีการเสนอให้หอสมุดแห่งชาตินี่เปิดแผนกเก็บฟิล์มภาพยนตร์ในฐานะเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์และก็ศิลปวัฒนธรรม แต่ถึงแม้ว่าข้อเสนอดังกล่าวนี่ก็บ่เป็นผลสำเร็จ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่มีการแสดงเจตนาสาธารณะอย่างเป็นทางการเนาะเรียกร้องให้มีการอนุรักษ์ภาพยนตร์ของไทยขึ้น หอภาพยนตร์ก็ได้ถือกำหนดแล้วก็ประกาศให้วันที่สี่ตุลาคมนี่แหละค่ะ เป็นวันอนุรักษ์ภาพยนตร์ไทย ก็เริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็มีการประกาศเลือกหนังต่างๆนี่ขึ้นมาเป็นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติ แล้วก็หนังที่เลือกมานี่ก็สะท้อนเรื่องราวหลากหลายมิติค่ะ อ่า มีตั้งแต่ประวัติศาสตร์การเมือง เศรษฐกิจสังคม อ่า อย่างเช่นเรื่องรักแห่งสยาม บ้านผีปอบ ชัตเตอร์ เรื่องตลก หกสิบเก้า สุริโยไท บางระจัน แล้วก็หนังต้านภัยคอมมิวนิสต์ก็มีค่ะ อันนี้ก็สิเว้าให้ฟังย่อๆสัก แปดเก้า เรื่องก่อนเด้อค่ะ คันสิเว้าครบ ยี่สิบห้า เรื่องก็สิยาวโพดเนาะ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องภารกิจทหารอาสาสยามในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็บันทึกกิจวัตรของกองทหารอาสาสยามที่ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ที่เราก็บ่ค่อยได้ได้เบิ่งได้เห็น ก็ดีหลายค่ะที่มีผู้มา มารวบรวมมาจดทะเบียนเป็นมรดกของชาติ ก็ ภาพยนตร์หนังอันนี้ก็บันทึกตั้งแต่ว่าเดินทางไปเหยียบแผ่นดินฝรั่งเศสจนถึงการไปประจำตามสถานที่ต่างๆ การอบรมตามภารกิจ ก็เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ของกองทหารไทยในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เป็นภาพที่มีชีวิตชีวาแทนโตทหารผ่านศึกผู้ที่ล่วง อ่า ล่วงลับไปเบิดละค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองที่สิเว้าให้ฟังก็เรื่องเด็กซนสมัยรเจ็ด ก็เป็น อ่า หนังพุทธระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ก็ รายละเอียดของเรื่องก็มีว่าเป็น อันนี้ก็บ่รู้ว่าไผเป็นผู้ เอ่อ ถ่ายทำไว้ ก็เป็นบันทึกภาพเด็กเล็กชายหญิงนี่แหละค่ะ สามสี่ ขวบ จนถึง สิบ ขวบที่ อ่า มีการละเล่นต่างๆของไทย เช่น อ่า มอญซ่อนผ้า ท่าทางจากหนังฝรั่งที่สะท้อนให้เห็นว่าหนังนี่ก็มีอิทธิพลจั่งใดต่อคนไทยแล้วก็สังคมไทยสมัยนั้น แล้วก็เป็นตัวอย่างที่หาได้ยากค่ะของหนังที่ได้บันทึก พฤติกรรมการเล่นซนหรือว่าการเล่นต่างๆ การละเล่นของเด็กไทยสมัยรเจ็ด ที่ก็หลายอย่างเนาะเวลาบรรยายหรือว่าอ่านนี่ก็มันคิดบางเทื่อก็คิดบ่ออกบ่เห็นภาพ แต่ว่าคันได้เบิ่งเป็นหนังนี่ก็สิเข้าใจได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรื่องที่สามที่ได้ขึ้นทะเบียนก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ปี สองสี่เก้าสาม เป็นของบริษัทสร้างอัศวินภาพยนตร์ผู้กำกับก็เป็นคุณมารุต ก็สร้างจากบทละครเวทีของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล เป็นละครเวทีที่ได้รับความนิยมหลายค่ะระหว่างสงครามแล้วก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆ ก็เป็นการเล่าเรื่องที่แต่งขึ้นจากเกร็ดในพงศาวดาร แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลพระเจ้าเสือกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศค่ะ ก็เป็นเรื่องของการประ อ่า ประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องที่มีอิทธิพลต่ออารมณ์ แล้วก็ความเชื่อของคนทั่วไปในสังคมไทย แล้วก็มีหนังที่เกี่ยวกับเรื่อง อ่า สงครามนี่แหละค่ะ อีกเรื่องก็คือ อ่า เรื่องทหารไทยไปเกาหลี ปี สองสี่เก้าสี่ ถึง สองสี่เก้าห้า ผู้ที่สร้างนี่เป็นสำนักข่าวสารอเมริกันค่ะ ภาพยนตร์นี่ก็เป็นโฆษณาชวนเชื่อของสำนักข่าวสารอเมริกันกรุงเทพ ผลิตขึ้นสำหรับเผยแผ่สู่ประชาชนไทย ให้เห็นผลที่ ที่ไทยเนี่ยต้องส่งกองกำลังอาสาสมัครเข้าร่วมสงครามเกาหลี ซึ่งก็เป็นสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ก็ส่งผลให้เกิดการแบ่งประเทศเกาหลีนี่เป็นสองประเทศ เป็นตัวอย่างของภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อยุคสงครามเย็นของโลก ก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์หลายค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องที่ห้านี่ก็มีเรื่องมรดกพระจอมเกล้า อ่า เป็นของสำนักข่าวสารอเมริกันคือกัน เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆที่ตั้งแต่สำนักข่าวสารอเมริกันนี่เข้ามาตั้งสำนักงานในไทยช่วงสงครามเย็น ก็ได้ให้หม่อมเจ้าสุกรวรรณดิศ ดิศกุล พระโอรสของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นผู้กำกับไทยผู้มืออาชีพนี่แหละค่ะ เป็นผู้กำกับ อ่า หนังเรื่องนี้ ก็เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างไทยกับสหรัฐที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณย้อนไปถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าผ่านหมอสอนศาสนาชาวอเมริกันที่คนไทยนี่ก็รู้จักกันดีเนาะที่เอิ้นว่าหมอบัตเล่ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยเห็นถึงคุณงามความดีแล้วก็ความเป็นมิตรของสหรัฐที่มีต่อไทยมาช้านานตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ชื่อว่าสยามอยู่ค่ะ เอ้า เพิ่งเว้าไปได้แค่ห้าเรื่องเนาะ บ่ถึงไหนเลย ก็ว่าสิเว้าอยู่เรื่อง พอถึงเรื่องผีว่าก็เออดีใจที่ก็มีเรื่องความเชื่อที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาตินำ แล้วก็คันมื้ออื่นนี่พอมีเวลาก็สิได้นำประวัติแม่นาคพระโขนงมาเว้าให้ฟัง เพราะว่าก็เคยเว้าเรื่องประวัติผีปอบไปแล้ว ผู้ใดที่พลาดก็อยากฟังก็ไปฟังย้อนหลังได้เด้อค่ะ ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ อ่า saranrom หรือว่าคันมีอิหยังนี่อยากสิเขียนมาคุยกันก็เขียนจดหมายมาได้ค่ะ ที่กระทรวงการต่างประเทศเลขที่ สี่สี่สาม ถนนพระรามหก เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มื้อนี้คันสิอยากเบิ่งวิดีโอก็เข้าไปเบิ่งได้ที่ YouTube saranrom radio ค่ะ ก็มื้อนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พ้อกันใหม่วันพุธหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ